เห็นป๋าเป็นคนปากดี ก็มีเสียใจบ้างเหมือนกันนะ แต่เสียใจนิดเดียว <laughs> เดี๋ยวหาใหม่ อ่ะ วันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ แสงเหนือก็เข้ามาฉีดยาตามกำหนดนะครับ สิบ วันหนึ่งฉีดหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ทำไม่ยากนะครับ ช่วงปลายปีแบบนี้สำหรับผักกาดดองนะครับผม ดูนะครับ เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ สิบ วัน ถ้าเกิดดูคลิปย้อนหลังไปจะรู้ว่าเปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับผม อ่ามาดูการเจริญเติบโตก็จะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆใกล้ๆนี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ต้นใหญ่ดีนะครับ วันนี้ก็จะฉีดเร่งห่อเข้าไปด้วยนะครับผม ใบดีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ฉีดอาบาตัวเดียวก็ดีมากเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ว่าแสงเหนือผสมอะไรเพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยปลูกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับผม แล้วก็มาดูแสงเหนือผสมกันเลยนะครับ ว่าแสงเหนือผสมอะไร ฉีดผักกาดดองนะครับ ฉีดครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่ประมาณนั้นนะครับ เพราะสิบวันแสงเหนือฉีดยาหนึ่งครั้ง วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนผักกาดดองแสงเหนือได้ สี่สิบสอง วันครับ ดูนะครับ สิบ วันก็แตกตาไปหนึ่งทีนะครับ เพราะว่าผักก็จะใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับ ขนมกรุบกรอบครับ อ่าดูนะครับว่าแสงเหนือผสมอะไร อ่า แสงเหนือใส่เร่งรากนะครับผม เร่งรากแสงเหนือก็จะใส่ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ แสงเหนือก็จะไม่ใส่แล้วนะครับผม พอดีเหลือปริมาณพอดีนะครับ ไม่ใช่พี่ๆไม่รู้ซื้อมาขวดแล้วเทหมดไม่ใช่นะครับผม นี่แสงเหนือ เหลือปริมาณพอดีนะครับ เร่งรากใส่ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ตัวที่สองเร่งห่อ ผักใหญ่แล้วนะครับ ต้องใช้เร่งห่อนะครับผม ก็ใส่เร่งห่อไปนะครับผม ใส่แล้วต้องล้างขวดนิดนึง ยาเหลือก้นขวดครับล้างนิดนึง เร่งห่อนะครับผม คนก่อนครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยนะครับแล้วเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับผม ได้สองตัวแล้ว ตัวที่สามก็เชื้อราครับผมอีทาบ็อกแซมครับขาประจำของแสงเหนือเลยนะครับผม อีทาบ็อกแซม เชื้อราก็ตัวเดียวพอครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายกำจัดหนอนแมลงนะครับ แสงเหนือก็ใช้อาบาตัวถูกๆนะครับ ตัวจิ๊บจิ๊บง่ายๆไม่มีอะไรครับสำหรับผักกาดดอง ปลายปีแบบนี้ครับขนมกรุบกรอบทำไม่ยาก ก็ใช้อาบาตัวเดียวเท่านั้นครับผม แต่ใส่ปริมาณมากหน่อยนะครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับผักกาดดองปลายปีขนมกรุบกรอบ ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยติดตามจนจบนะครับขอบคุณมากครับ